Số người đạo hữu, cái trường hợp khó khăn trong lúc công phu là bắt chân vào là ngủ, không có cách nào mà khống chế được, thậm chí mở pháp ngôn ra nghe cũng ngủ, mà bình thường thì không có thiếu ngủ. Dạ, thầy xin Nguyễn Phù dạy cho cái phương pháp để khắc phục.
เขาบอกว่ามีดีน้องอยู่ที่เมืองของเขาหักเรียนถามหลวงปู่ว่าพวกเขานั่งภาวนานั่งสมาธิหลับเพิงนั่งก็หลับทำอะไรก็หลับแม้แต่ว่าบทฟังบทสวดมนต์ก็หลับแต่พวกเขาไม่ใช่ว่า ขาดนอนหรืออะไรเจ้าค่ะก็นอนหลับปกติแล้วแต่ทำไมเวลานั่งสมาธิก็หลับสนิททำอะไรก็ไม่หายอ่ะเขาถามว่ามีต้องทำยังไงให้มันแก้ไขการหลับในการนั่งสมาธิเจ้าค่ะ
เขาเรียกว่าถีนมิทะ คือความง่วงเหงาเหานอน มันอยู่ในนิวรณ์ห้า แก้ถีนมิทะโดยการเริ่มต้น เริ่มต้นอะไร เริ่มต้นที่เราได้มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วเราก็มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้รักษากายรักษาวาจารักษาใจ เมื่อเรามาพบพระพุทธศาสนาแล้วเราก็ได้รักษากายรักษาวาจารักษาใจของเรา นึกถึงความดีที่เรามีอยู่ในใจของเรา ในจิตมันตื่น อันนั้นจิตมันหลับ จิตมันไม่ตื่น ฉะนั้นถึงว่าแก้ด้วยการเริ่มต้น เริ่มต้นที่เราได้มาสนใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นลัทธิของมหายานหรือเถรวาทหรืออาจาริยวาทอะไรก็ตาม อันนี้นับว่าเราเป็นโอกาสดีของเรา ที่ได้ปิดอบายภูมิได้โดยเด็ดขาด เราจะดีขนาดไหน ไม่มีโอกาสไหนดีไปกว่าโอกาสนี้ เพราะโอกาสนี้เป็นโอกาสดีที่สุด ฉะนั้นเราคิดถึงเรื่องความเริ่มต้นของเรา ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ โอ้โห ดูที่สถานที่เกิด ในอบายภูมิสี่ เปรตมี12ประเภท อสุรกาย สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานนี่มานับดูดิ มันนับไหว สัตว์เดรัจฉานนี่นับไม่ไหว สัตว์สี่ขาก็มี สัตว์ ขามากก็มี สัตว์ขาน้อยก็มี สัตว์ไม่มีขาก็มี ในบรรดาสัตว์เดรัจฉาน อยู่ในตระกูลของสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เลื้อยคลานก็มี สัตว์ มีหลายประเภท ลองดูสิ ฉะนั้นเราไม่ได้ไปเกิดในที่อย่างนั้น ที่เป็นที่ อัปปภคะบุคคล เราเปิดมาเกิดในบุคคลที่ประเสริฐ ไม่ได้ไปเกิดใน บุคคลสถานที่ที่ไม่ประเสริฐ เรามาเกิดในมนุษย์ เรียกว่าประเสริฐสุด ฉะนั้นเราไม่ดีใจเหรอ เราลองมาคิดถึงเรื่องความดีใจ ฉะนั้นจิตมันก็ตื่น พอมาคิดถึงเรื่องความดีใจแล้ว ตื่นขึ้นมาเพื่อเราจะลุกขึ้นมาสู้ ด้วยรูปแบบต่างๆ บัดนี้การหลับมันก็จะไม่มี ความง่วงเหงาหานอนก็ไม่มี เพราะว่า เราตื่น เราทำตัวของเราให้เป็นคนตื่นให้ได้ ตื่นจากการหลับ เราไม่ต้องปล่อยให้ตัวเรามันหลับอยู่ตลอดเวลา ก็ดูที่มันดีขนาดไหนเราเกิดเป็นมนุษย์ ถึงแม้เราจะเกิดอยู่ประเทศไหนก็ตามในโลก ถ้าเราได้มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์เราดีที่สุด ไม่มีสัตว์ประเภทไหนที่ดีไปกว่ามนุษย์ ในโลกนี้ในความเกิด มนุษย์นี่ประเสริฐสุด แล้วก็มาพบคำสั่งสอนของผู้เจ้าอีก ยิ่งประเสริฐใหญ่เข้าขึ้นไป ยิ่งมาปฏิบัติตามแนวทางของศีลธรรม คือข้องดเว้นต่างๆ นั่นก็ยิ่งประเสริฐ ฉะนั้น จิตใจมันก็ตื่นขึ้นมา ทุกวันนี้เราปล่อยให้ตัวเราหลับ เราไม่ได้ปล่อยให้ตัวเราตื่น ไม่พยายามปลุกตัวเองให้มันตื่นขึ้นมา พอเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วมันก็ดีที่สุดแล้ว ฉะนั้นเราจะต้องทำตัวของเราให้เป็นคนตื่น หรือเรียกว่าเป็นคนเบิกบาน เป็นคนแจ่มใส ไม่หดหู่ ที่มันหลับเพราะเกิดความหดหู่ทางด้านจิตใจ มันก็เลยหลับ ถ้ามันเป็นคนแจ่มใส เป็นคนร่าเริง เป็นคน มีความสุขอยู่ในใจแล้ว เราจะพยายามปิดอบายภูมินี้ให้ได้ เราจะไม่ต้องไปตกอีก โลกันตนรกนี่เราจะไม่ไปตกอีก ถ้าเราหลับอยู่งั้นก็ไปตกโลกันตนรก มืดแปดด้าน ฉะนั้นเราเป็นคนตื่น ถึงแม้เรามืดมาก็จริงอยู่ เราสว่างอยู่สว่างไป ฉะนั้นมันจะต้องมีวิธีคิดให้มันเกิดการตื่นตัวขึ้นมา
Ông Bù nói rằng cái tình trạng của họ là bởi vì mắc vào trong năm cái chướng ngại của cái việc hành thiền, chắc là mọi người cũng biết rồi. Ngài nói thì cái cách đó thì phải là bắt đầu từ họ, nghĩa là họ phải bắt đầu lại từ đầu, phải chỉnh sửa lại cái suy nghĩ và tư tưởng của chính họ. Ngài lấy ví dụ rằng là tại sao mà ngồi thiền chưa gì hết đã ngủ, hoặc là có nghe pháp ngôn hoặc nghe kinh tụng gì cũng ngủ, đó là bởi vì cái bản tâm của họ, cái tâm của họ nó bị mê mờ, nó bị chìm đắm vào cái cơn si đó, cơn ngủ đó. Cho nên Lục Phù nói rằng là chỉ có thay đổi từ chính bản thân họ, và họ phải suy nghĩ được rằng là họ có phước báu rất là lớn lao, được tái sinh làm người trong cái hiện kiếp này. Bởi vì sao? Bởi vì hãy suy nghĩ xem thử, nếu mà bây giờ còn đọa ở trong những cái cõi ba cái đường ác như là cõi ngạ quỷ thì ngạ quỷ gồm có bao nhiêu loài thì ngồi mình đếm xem thử, cõi súc sinh, cõi thú thì gồm có bao nhiêu muôn loài thú, ngồi cũng là đếm xem thử là mình đã như thế nào, hoặc là cõi Atula, cõi địa ngục. Và khi mà đã xem xét hết tất cả và thấy được rằng là cái cơ hội phước báu được làm người trong cái hiện kiếp này, được các bậc thầy chỉ dạy, được có cơ hội tu tập á, thì chính cái tâm của họ nó phải thấy được rằng là cái sự vui mừng nó phát sinh từ tâm của họ. Cái sự vui mừng này có thể giúp cho họ tươi tỉnh, giúp cho họ đầu óc của họ được mở ra. Thì ngay lập tức á, họ phải có cái quyết tâm và sẽ chấn chỉnh được cái bản thân của họ, và cơn ngủ này nó sẽ được bị dừng đứng. Nhưng mà Lũng Bù nói vì sao mà họ không có sửa được, đó chính là do cái bản thân của họ tự thả trôi mình, tự thả trôi cái tâm của họ bị trói buộc bởi những cái cơn ngủ này, cái sự si mê này. Cho nên là vì sao? Bởi vì cái tâm của họ, Ngài nói rằng nó còn tối tăm, nó không có tươi tỉnh, nó không có tươi sáng. Ngài ví rằng là tâm của họ chưa bao giờ có cái sự an tịnh, an lạc, cho nên là họ không thấy có cái niềm vui trong cái việc thực hành. Do đó Lũng Bù nói rằng là chỉ có thay đổi suy nghĩ và quý giá, thấy quý giá, thấy là tất cả mọi thứ nó đều là đáng quý á, thì họ mới có cái sự bị chuyển biến trong cái việc hành thiền, không có ngủ gật được.